ทางเครือข่ายลมใหม่ของเราเป็นตัวแทนเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับ เราตั้งกลุ่มกันขึ้นมาเพื่อผลักดันเรื่องจะทำยังไงให้คนรุ่นใหม่นะครับ ที่เป็นคนวัยทำงานคนวัยเริ่มงานด้วยมีโอกาสมีศักยภาพในการแข่งขันในตลาดงานอะไรเงี้ยสิ่งสำคัญที่เป็นปัญหาของคนรุ่นใหม่เลยก็คือเรื่องคนรุ่นใหม่ที่เป็นผู้ชายครับจะต้องมาเสียเวลากับการเกณฑ์ทหาร ซึ่งเวลานั้นบางทีอาจจะเอาไปเรียนต่อศึกษาต่อ หรือว่าอาจจะเอาไปพัฒนาอาชีพอย่างอื่นได้ ช่วงเวลาตรงนี้ครับ 21 จนถึง 24 เป็นช่วงเวลาที่ดีที่เขาจะสร้างชีวิตเขาได้ แล้วก็นโยบายของท่านเองเนี่ยนะครับ ที่ได้ทำไว้ก่อนเนี่ยเราอยากให้เดินเรื่องต่อในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยให้เป็นนโยบายหลักของพรรคแล้วก็อยากร่วมกันผลักดันครับ เครือข่ายลมใหม่เราอยากร่วมกับท่านเสรีพิศุทธ์แล้วก็ พรรคเสรีรวมไทยนะครับ อยากจะเสนอเรื่องการยกเลิกการเกณฑ์ทหาร แล้วก็ให้คนสมัครใจเข้ามารับ เป็นเรื่องหลักเลย แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเมื่อรับเขาเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ เราจะต้องปฏิรูปกองทัพด้วยนะครับ กองทัพควรจะเป็น Smart Army นะครับ เป็นกองทัพที่มีประสิทธิภาพ ไม่ควรเอาเขามาฝึกอย่างเดียวในเวลา 2 ปีนั้น ฝึกการรบการป้องกันประเทศอย่างเดียว สิ่งที่ควรจะต้องฝึกคนรุ่นใหม่เนี่ยในกองทัพด้วยก็คือเรื่องของการพัฒนาอาชีพ 3 เรื่องหลักนะครับ เรื่องแรกก็คือเป็นทหารบริบาลนะครับ อย่างเช่นผู้ป่วยติดเตียงอะไรต่างๆ ทหารถ้ามี skill ตรงนี้ก็ไปใช้ได้ เรื่องที่ 2 ก็คือทหารเทคโนโลยี เรารบกันด้วยเทคโนโลยีดีกว่ารบกันด้วยแรงกำลังพลนะครับ แล้วเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของทหารช่างนะครับ ซึ่ง 3 ทักษะเนี้ยถ้า พ้นจากการเป็นทหารแล้ว 2 ปีเนี่ยพวกเขาก็สามารถเอาไปต่อยอดเป็นอาชีพของเขาได้
ก็น้องๆอะไรลมใหม่เหรอ
ครับ
นะ ก็ขอบคุณที่มาเสนอนโยบายให้นะครับ แต่ก็เรียนว่าผมเนี่ยไม่ใช่เด็กๆนะ70 กว่าแล้ว
ครับ
นะพวกเราเกิดไม่ทันผมหรอก
ครับ
ถ้าเผื่อเกิดทันแล้วจะรู้จะหนาว นะครับ ผมมีประสบการณ์เยอะนะฮะนั่นก็มีสิ่งดีๆที่จะทำอะไรให้ประเทศชาติแล้วก็ลูกหลานมากมายนะครับ นะ <coughs> เพียงแต่ว่า คนอื่นอาจจะพูด นะแต่ไม่รู้ทำได้ไม่ได้
ครับ
นะแต่เสรีพิศุทธ์นี่ พูดอะไรคำไหนคำนั้นใช่ไหม แต่ถ้ายังไม่พูดก็ยังไม่ได้ทำ แต่ถ้าทำ มีโอกาสทำมันก็ทำได้แน่นอนใช่ไหมทำได้แน่นอน เพราะฉะนั้นเอาสั้นๆนะเพราะฉะนั้นว่าถ้าอยากให้ ปฏิรูปเกษตร มันก็ต้องเป็นรัฐมนตรีเกษตร
ครับ
ใช่ไหม อยากไปรูปทหารก็ต้องเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
ครับผม
แต่จริงๆแล้วทำไม่ได้หรอกต้องเป็นนายกรัฐมนตรีตำแหน่งเดียว
ครับ
นะ ถึงจะจัดการได้ นี่ถ้าเราเป็นรัฐมนตรีกลาโหมปฏิรูปทหารเนี่ยนายกก็ไม่เอาก็จบแล้วใช่ป่ะเพราะฉะนั้นที่พูดกันนโยบายอะไรทั้งหมดเนี่ยนะ
ครับผม
มันทำไม่ได้หรอก
ครับ
เพราะไม่มีคนมีอำนาจจริงใช่ไหมคนมีอำนาจจริงเนี่ยก็คือจะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้นแหละนะแต่ถ้านายกตีเร็วๆแบบไอ้ประยุทธ์นี่มันก็ไม่ผ่านแหละ
ครับผม
นะครับนะนั่นก็ขอบคุณพวกเรามากนะ
ครับผม ครับ
ไม่ต้องห่วงเป็นนายกเมื่อไหร่จบแน่
ได้หลาย
ครับ
หลายเรื่องค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
หลายเรื่องเลยนะ
ครับ
ครับ
ได้ขอบคุณ
ขอบพระคุณครับ
นะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะน้องๆค่ะจะ